สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดปีกุนนะคะ ปีนักษัตรสุดท้ายนะคะ ปีกุนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไพ่ของแม่หมอเป็นแรนดอมทุกคลิปนะคะ ถ้าหน้าไพ่ไปตรงกับเจ้าชะตาคนไหน หรือว่าหัวข้อไปตรงกับใครก็สามารถรับฟังรับชม รับพลังงานจากหน้าไพ่ได้เลยนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เรามาดู คนเกิดปีกุน ปีหมูนะคะ ว่าตัวตนเจ้าชะตาณเวลานี้เป็นอย่างไร ปัจจุบันมีแนวทางมีความคิดมีเรื่องราวอย่างใดบ้างแล้วอนาคตข้างหน้าตลอดปีเนี้ย สิ่งที่ตั้ง เป้าไว้สิ่งที่มุ่งหวังจะทำไว้เนี่ยมันจะประสบความสำเร็จไหมจะมีเรื่องราวอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูกันค่ะมาติดตามกันด้วยกันเนาะ แม่หมอก็เปิดหน้าไพ่สดๆไปพร้อมกับ ผู้ฟังผู้รับชมทุกท่านเลยนะคะ ทุกๆคลิปนะ Page of Swords เด็กถือดาบ มีอะไรเอ่ย Queen of Cup เบื่อหน่ายการถูกติฉินนินทาล่ะคะเรื่องอะไรเอ่ยแปดไม้เท้า The Moon อืม The Star เอ่อน่าจะกำลังรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอึมครึมเนาะด้วยเจ้าชะตาจริงๆเป็นคนที่ ค่อนข้างจะอ่ะพูดถึงรูปร่างหน้าตาก็เป็นคนที่สวยเนาะเป็นคนที่เรียบร้อยอ่อนโยนนะคะ แต่ไม่ในบางความอ่อนโยนของเราเนี่ยมันอาจจะ ถูก ผู้อื่นมองว่าใครเป็นคนอ่อนแอ ที่มักจะถูกเอาเปรียบได้ เออ ถูกเอาเปรียบถูกติฉินนินทาถูกว่าร้ายแบบไม่ได้คาดไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วเจ้าชะตาก็เป็นคนนิ่งๆเนาะไม่ค่อยต่อล้อต่อเถียงกับใครไง เดี๋ยวขอปรับหน้ากล้องแป๊บนึงนะคะ เนี่ยเจ้าชะตาก็จะเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ค่อยไปต่อล้อต่อเถียงกับใครเนื่องด้วยเป็นคนที่เรียบร้อยเนาะอ่อนหวานนุ่มนวล เลยทำให้คนอื่นชอบเอาเปรียบ ชอบกล่าวว่าร้ายเนาะก็อาจจะทำให้รู้สึกเซ็งๆเบื่อหน่ายอึดอัดในในสิ่งที่เป็นอยู่ณเวลานี้ชีวิตรู้สึกว่า อยากจะตั้งต้นอะไรใหม่อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ให้กับชีวิตตัวเองบ้างเพราะเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เป็นอยู่เหลือเกิน นะมาต่อเนาะแล้วยังไงต่อ ชีวิตก็สุขสบายดีนะ อาจจะเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนก็ได้ แล้วรู้สึกอึดอัดเบื่อหน่ายกับกับสภาวะที่เป็นอยู่อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะ เพราะดูตัวคุณคุณก็ดูแบบสุขสบายดีอ่ะ แต่รู้สึกเบื่อ เออ มันเบื่อ มันอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อยากทำงาน อาจจะเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนที่ไม่ได้ทำงานเนาะ การเงินอ่ะ การเงินมีการหมุน หมุนไปหมุนมาค่ะ ยังพอหมุนได้อยู่เนาะ อ๋อ อาจจะรู้สึกอึมครึมเรื่องการเงินหรือเปล่า อืม ขี้เกียจจะต้องมาคอยอยู่อำนาจของใครอ่ะ ใครต่อใครก็ไม่รู้คุมไปหมดเลย เออ การเงินก็ใช่ว่าตัวเองจะได้ใช้คล่องนะ เนื่องจากว่าดูแล้วอาจจะเป็นลักษณะเป็นแม่ม่ายที่ ที่ดูแลบุตรหลานอยู่ที่บ้านนะ แล้วไม่ได้มีการหาเงินอะไรด้วยตัวเอง เงินที่ได้มาเนี่ยก็แบบว่าได้มาแบบพร้อมกับการประชดประชัน พร้อมกับภาระที่ต้องดูแลมากมาย ได้แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้รู้สึกสุขใจกับสิ่งที่ได้มาเนาะ เพราะได้แล้วมีคำว่าตามหลังด้วย <laughs> ในทางที่ไม่ไม่ค่อยจะรู้สึกพึงพอใจสักเท่าไหร่ทำให้เจ้าชะตารู้สึกอึมครึมเนาะ อยากจะลุกออกไปหางานทำ อยากจะมีสังคม อยากจะมีงานทำ อยากจะหาเงินด้วยตัวเอง ไม่อยากจะเป็นเบี้ยล่างใครอะพูดง่ายๆ คือเหมือนกับคนที่สภาวะที่แต่งงานเลี้ยงลูกเป็นแม่บ้าน พ่อบ้านอาจจะหาเงินเข้ามาแล้ว การใช้เงินเนี่ยมันหมุนในครอบครัวปัจจุบันเนาะ ค่าใช้จ่ายมันก็เยอะ พ่อบ้านก็อาจจะบ่นว่าว่า เออ ทำไมใช้เงินเยอะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น อืม ก็เลยทำให้รู้สึก อ่า ถ้ามีบุตรอาจจะบุตรดื้อนะ บุตรก็อาจจะใช้เงินเก่งด้วยเนาะ เจ้าชะตานี้ ทั้งที่เจ้าชะตาเป็นคนที่ เอ่อ เรียบร้อยนะ แต่ว่าคนเราก็มีความทุกข์กันคนละแบบเนาะ ถ้าตรงกันข้ามกันนะ ถ้าเจ้าชะตาเป็นชาย อ่า ก็อาจจะเหมือนลักษณะเดียวกันนะคะ อาจจะ อาจจะภรรยาเป็นผู้นำแล้วผู้ชายก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ทำงานหาเงิน การเงินยังรู้สึกติดขัดอะไรแบบนี้เนาะ หรือว่าผู้ชายอาจจะต้องหาเงินให้ครอบครัวแล้วมันก็หารู้สึกว่ามันยังไม่ไม่ทันอยากจะปรับเปลี่ยนงานใหม่อะไรอย่างนี้ ก็เป็นได้นะคะ เป็น vice versa เนาะกลับกัน อ่า แล้วเรามาดูดูต่อดีกว่าค่ะ แล้วยังไงต่อเอ่ย ดูอึมครึมจังทั้งที่ เอ่อ สภาวะก็ไม่ได้เลวร้ายมากนะ แต่เป็นสภาวะทางจิตใจ แล้วก็การเหมือนกับถูก ถูกควบคุม ถูกตีกรอบ ถูกกดขี่ ถูก ถูกอะไรหลายๆอย่างอะ เรารู้สึกอึดอัดเนาะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะ เป็นคนดูแลครอบครัวจริงๆด้วยนะ อ่า น่าจะเป็นครอบครัวที่ใหญ่อะ มีพ่อแม่ลูก มีเครือญาติอยู่ แล้วก็อาจจะโดนโจมตีจากเครือญาติด้วยก็ได้เนาะ ทำให้รู้สึกเบื่อหน่ายประมาณว่าไม่ได้ออกหาเงินเองอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะนะ เข้าใจว่าถ้าตามหน้าไพ่นะมุ้ย The Moon มากับ The Moon เลยแบบ อึมครึมมาก อืม เบื่อหน่าย เซ็ง กดดัน เครียด เออจริงๆการงานดูแลเด็กๆนี่มันไม่ใช่งานง่ายๆนะงานดูแลครอบครัวบริวาร ถ้าคุณผู้ชายเป็นผู้ชายเลี้ยงเดี่ยวเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวก็จะเข้าใจว่าการเลี้ยงเด็กมันไม่ใช่ง่ายๆนะ ค่าใช้จ่ายเอ่ยการดูแลอบรมสั่งสอนการให้เวลาเขาเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆเนาะคุณก็ต้องรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ อืม อารมณ์แบบแปรปรวนมากเลยนะปัจจุบันนี้เนาะ เออนั่นแหละถูกถูกถูก ถูกกดดันน่ะ ถูกกดดันด้วยคนรอบข้างที่รู้สึกว่ามีอิทธิพลที่เหนือกว่าคุณนะคะ แล้วคุณรู้สึกทำอะไรไม่ได้อ่ะคุณอยากลุกออกไปทำงานน่ะอยากปลดเปลื้องตัวเองอยากออกไปมีสังคมบ้างอยากทำโน่นทำนี่ หาอะไรให้กับตัวเองบ้างไม่ใช่จำเจอยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่อย่างเงี้ยมันเบื่อหน่ายเหลือเกินนะ เนี่ยเห็นไหมอยากเอาเงินที่มีไปทำธุรกิจไปต่อยอดทำงานของตัวเองบ้าง อืมประมาณนั้นเนาะอันนี้คือตัวตนของเจ้าชะตาที่เป็นอยู่ในเวลานี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าแล้วปัจจุบันนี้สิ่งที่คุณคิดหวังในใจเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหม มันต้องเผชิญฟันฝ่าอะไรบ้างเนาะ อ่ารู้สึกว่าเบื่อหน่ายกับ กับภาระที่มีอยู่ คนที่วันๆเลี้ยงแต่ลูกถ้าพ่อบ้านไม่ไม่ไม่ได้ ใส่ใจไม่ได้เข้าใจนี่คุณจะรู้ว่างานบ้านนี่เหนื่อยนะ อ่ะคุณก็ลองเลี้ยงลูกคนเดียวแล้วก็ทำงานบ้านทุกอย่างสิ แล้วคุณก็จะรู้ว่าเป็นยังไงเนาะ เอ่อแค่ทำงานบ้านกวาดบ้านถูบ้านขัดห้องน้ำก็หมดเป็นหนึ่งวันละอย่าว่าแต่ต้องวิ่งเต้นดูแลลูกอีกเนาะ คุณแค่หาเงินน่ะ หาเงินน่ะ มันยังไม่ได้เหนื่อยเท่ากับงานแม่บ้านหรือใครสักคนที่ต้องทั้งหาเงินทั้งเลี้ยงลูกเองนี่ยิ่งเหนื่อยเข้าไปอีกนะ เอออย่างแม่หมอนี่ก็เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ก็ ดูแลตัวเองได้ค่ะดิ้นรนกันไปเอาให้มันสุดฤทธิ์สุดเดช ตราบที่เรายังมีอวัยวะครบสามสิบสอง เออเรายังมีกำลังใจเราก็สู้ไปค่ะ อย่าไปรู้สึกเกรงกลัวอะไร ชีวิตมันต้องลุกเดินมันต้องตั้งต้นมันล้มแล้วมันก็ลุก มันจะล้มกี่ครั้งก็ช่างมันล้มแล้วก็ลุก เราต้องมีอิสระในตัวเองนะคะ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เราจึงจะหลุดพ้นจากข้อกรรมใดๆได้ ถ้าเรากลัวเราอ่อนแอเราก็จะ ถูกคนอื่นเขากดขี่ข่มเหงได้ตลอดเวลาแต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่แบบปะฉะดะซะจนแบบไม่ฟังใครก็ไม่ใช่เนาะก็ต้องมีเหตุและมีผล นะแต่ก็ต้องเป็นคนที่กล้า ไม่แสดงความอ่อนแอให้ใครเอารัดเอาเปรียบได้พูดง่ายๆคือฉลาดทันคนอืม อ่าแต่ก็ไม่ใช่ฉลาดแกมโกงนะ <laughs> อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์และญาติผู้ใหญ่ มาเห็นปะมันเป็นเกี่ยวกับการเงินจริงๆด้วยอ่ะคุณ มาโอ้น่าจะมีปัญหาเรื่องการเงิน โอ้อะไรเนี่ย <laughs> ออกมาหมดเลย The Tower The Death ห้าเหรียญ อู้ เดี๋ยว The Magician เอ่อน่าจะมีการ เอ่อความหงุดหงิดเนี่ยมันอาจจะถึงจุดเขาเรียกว่าจุดอิ่มตัว ถ้าภูเขาไฟมันก็ระเบิดเนาะมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันในตัวของคุณเองนะคะอาจจะมีการจบสิ้นกระทันหันมีการใช้จ่ายเงินก้อนแบบกระทันหันนะแบบ แบบ จำต้องเสียอ่ะโอเคเราพูดถึงจำต้องเสียแบบอยู่ดีๆรถก็พังอยู่ดีๆบ้านก็ต้องซ่อมอยู่ดีๆไอ้นู่นก็มาไอ้นี่ก็มาอ่ะนี่ก็มาบัตรเครดิตก็มาบัตรอะไรก็มาเต็มไปหมดเลยอยู่ดีๆก็มีให้จ่ายมีให้เสียเป็นเงินก้อนไป เขาเรียกว่าเคราะห์มันเข้ามาเยือนพอดีเลยถึงจุดที่แบบตุ้มตามอ่ะแบบว่า มาแบบกระทันหันทุกอย่างมันจะถึงจุดสิ้นสุดนะคะคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆเอาให้ระวังสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะอาจจะมีการเจ็บป่วยหรือประสบอุบัติเหตุหรือเคราะห์กรรมหนักที่จะต้องใช้เงินเยอะนะคะ ให้ให้ให้ดูแลตรงนี้ด้วยนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะฝั่งใดก็ได้ อืมให้เขาทำบุญสะเดาะเคราะห์บ้างก็ได้นะคะเพราะว่าไพ่มันออกค่อนข้างจะแรงเนาะแต่ว่ามันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่คุณต้องทำบุญบ้างนะคะทำบุญให้ตัวเองแล้วก็ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะรวมถึง ถ้าบ้านไหนเนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ได้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเขาเรียกว่า เอ่อ เขาอาจจะยังคงอยู่อะค่ะยังคงอยู่ในในในบ้าน ในบ้านเนาะอาจจะตามคุ้มครองก็ดีตามดูแลห่วงใยก็ดีหรือยังไม่ได้ปลดปล่อยอะไรก็ดีเนาะก็ให้คุณไปทำบุญให้เขานะคะ อืม เอ่อคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหม่นะคะอืม มันกำลังเคาะกรรมมาถึงจุดสิ้นสุดเนาะตัวคุณเองคนคนที่จริงๆแล้วเป็นคนเก่งนะเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญเรียนรู้งานต่างๆได้รวดเร็ว เออได้ดีหยิบจับงานอะไรก็สามารถเรียนรู้ได้เร็วอะค่ะทำอาชีพหลากหลายได้หลายอาชีพเออเลี้ยงพึ่งพาตัวเองได้ แต่ชีวิตมักจะพลิกผันนะเนาะเออเปลี่ยนแปลงขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายสลับกันปีสองปี เออก็เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ทุกคนเนาะที่เกิดมาแต่กรรมของตัวเอง อ่าแต่ไม่ว่าจะอย่างไรคุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลนะคะคุณจะผ่านพ้น เคราะห์กรรมต่างๆได้ราวปาฏิหาริย์ทุกครั้งเนาะเออ ให้ระวังอุบัติเหตุด้วยนะคะฟืนไฟยวดยานพาหนะนะคะ อืมรวมถึงการทะเลาะวิวาทเนาะ ความเบื่อหน่ายก็ยังคงอยู่อย่างนี้ อยากจะลุกออกไปแล้วเหลือเกินเบื่อเหลือเกินเนี่ยแม่หมอรู้สึกเบื่อแทนเลยเอา เออเนี่ยอยากจะเอาลูกออกไปแล้วไฟมันลุกโชนแล้วค่ะมันพร้อมจะไปเต็มที่แล้วอ่ะในสภาวะปัจจุบันกับตัวตนก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะใจมันคิดอยากจะไปแล้วจะไปแล้วจะไปแล้วเบื่อหน่ายกับการถูกกดขังเบื่อหน่ายกับความรู้สึกเสียศักดิ์ศรีที่โดนดูหมิ่นดูว่าดูแคลนตลอดเวลาแล้วไปเถียงได้ต่อล้อต่อเถียงไม่ได้ เออรู้สึกว่ามันรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจรู้สึกเสียศักดิ์ศรีรู้สึก เออมันเป็นความรู้สึกที่เฟลอ่ะ บอกไม่ถูกนะความรู้สึกมันย่ำแย่เอาง่ายๆแล้วกัน เขาเรียกว่าเสียแบบเป็นไงเสียความรู้สึกที่ดีๆไปทั้งทั้งที่เราก็เป็นคนดีอ่ะเป็นคนทำอะไรตามหน้าที่ทุกอย่างแล้วแต่เขาก็ยังไม่เห็นคุณค่าเลยตัวเราอ่ะแต่ด้วยความอิจฉาริษยาก็ดีความไม่ชอบหน้าเราก็ดี ความอะไรหลายๆอย่างหรืออาจจะแม่ผัวลูกสะใภ้ไม่ถูกกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเนาะ เออมันก็เลยทำให้เรารู้สึกเบื่อหน่ายเนาะแต่ว่าเขาบอกว่ากรรมเนี่ยมันจะหลุดพ้นนะคะคุณจะได้ตั้งต้นชีวิตใหม่แต่คุณต้องลุยออกไปนะคะเขาบอกว่าคุณจะต้องลุยเนาะ เอ่อลุยออกไปค่ะไม่ไม่ไม่ต้องหวั่นเกรงอะไรเนาะมันคือจุดเปลี่ยนของชีวิตของคุณแล้วนะคะ อืม จุดพลิกผันของชีวิตนี่เขาบอกว่าสงบจิตสงบใจนะคะอย่า อย่าไปต่อล้อต่อเถียงเลยยิ่งคุณต่อเลี้ยงต่อต่อเถียงยิ่งคุณปะชาดานะคุณก็ยิ่งเข้าตัว เออเขาว่าอยู่นิ่งๆแล้วก็ มองหาลู่ทาง ใช้สติใช้สติในตัวเองนะคะคิดพิจารณาหาลู่ทางให้ตัวเองดีกว่าค่ะ เออจะดูต่ออีกสักหน่อยหนึ่งแล้วไพ่ชุดเดิมนี่แหละว่าแล้วยังไงต่อ เดี๋ยวแม่หมอดูมาสามคลิปแล้วก็อาจจะพักหลังจากจบคลิปนี้นะคะ พักพลังงาน จะไปหาของกินค่ะเพิ่มพลังงาน <laughs> จะลดพุงลดไม่ได้นะคะเพราะว่า ในตู้เย็นมีของกินอยู่ อ่าเขาบอกว่าคุณนะคิดพิจารณาตัวเองนะคุณจะบรรลุบรรลุบรรลุในหนทางของคุณเองได้เนาะคุณเป็นคนที่มีจิตสัมผัสมีองค์ดูแลอยู่ เอ่อคุณจะต้องปลดปล่อย การผูกถูกผูกมัดด้วยตัวของคุณเองนะคะด้วยคุณก็ยินยอมที่จะถูกผูกมัดเองมาตลอดเนาะ ทำให้คุณไม่สามารถที่จะออกไปไหนได้ไม่ใช่ว่าใครเขาจะมา กระชาก ยื้อให้คุณอยู่แต่คุณต้องทนอยู่และจำจะอยู่เองจนทำให้ทุกข์เองไง แต่ถามว่าคุณปลดปล่อยตัวเองได้ไหมได้ อืมไพ่ใบนี้สุดท้ายเขาจะปลดปล่อยตัวเองได้เมื่อเขาบรรลุแล้วเมื่อเขาคิดได้แตกฉานแล้วว่าเขาควรจะดำเนินชีวิตยังไงต่อเขาควรจะไปเป้าหมายตรงไหนควรจะทำอะไรกับตัวเองนี่ เอ่อการงานคุณอาจจะทำงานกับการงานของคนในครอบครัวของคุณก็ได้กลับไปพึ่งพาครอบครัวของคุณเครือญาติของคุณเองอะค่ะ ที่เขาจะ หนุนนำคุณได้แนะนำคุณได้ช่วยเหลือด้านการเงินได้นะคะ อืม นั่นแหละ คนนี้รู้สึกขึ้นมาสองรอบแล้วเนาะ เป็นใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกว่ามีอิทธิพลต่อตัวคุณมากเลยอะ่ะ เขาอาจจะเป็นผู้ที่มีอำนาจ ถ้าพูดถึงวงการเนี่ยบางคนก็อาจจะเป็นวงการพวกทหารตำรวจ อะไรอย่างเงี้ย พวกอัยการ พวก พวกที่มีอาวุธในมือ เออ พวกที่มีอำนาจสั่งการได้อะ ระดับสูงอธิบดีคณบดีก็ดี อะไรก็ตามที่ค่อนข้างจะบ้าอำนาจสักหน่อยหนึ่งคนคนนี้ บ้าอำนาจมากเลยนะ แล้วไม่ทำให้เหมือนกับคุณถูกกดขี่ข่มเหง คุณเหมือนกับเป็น เป็น เขาเรียกว่าอะไรดี คุณนายที่แบบ เหมือนจะสบายแต่ไม่สบาย มองภายนอกเหมือนจะดีแต่ข้างในมีแต่ความอึมครึม มีแต่ความเจ็บปวดในหัวใจที่อยากจะเดินก้าวเดินออกมานะ อืมนั่นแหละคุณอยากจะปลดปล่อยแล้วคุณจะได้ปลดปล่อยตัวเองนะคะ เมื่อคุณ คิดได้แตกฉานแล้วกล้าที่จะเดินลุยออกมา คุณจะได้ปลดปล่อยตัวเองนะคะเออแล้วคุณก็จะมีธุรกิจทำธุรกิจไม่ว่าคุณจะซื้อขายอสังหาอสังหาริมทรัพย์อ่าถ้าคุณอยากจะซื้อขายบ้านคุณก็ซื้อขายได้ ถ้าคุณอยากจะทำงานนายหน้าก็ทำได้นะคะ มันจะมีเงินเข้ามาให้คุณเกื้อหนุนคุณให้คุณสามารถ ไปทำงานใหม่ๆได้ จะเป็นงานออนไลน์ก็ได้นะคะ งานตัวนี้ หรืองานที่ต้องมีการเดินทางก็ได้นะคะ ไปต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ งานที่เกี่ยวข้องกับเครื่องบินก็ได้นะคะ เอ่อ กับทางอากาศอ่ะ อืม ได้หมด อืม อ่ะ ทีนี้ เรามาดูสภาวะในอนาคตต่อดีกว่า เขาบอกว่าคุณเริ่มต้นได้นะ เพราะว่าจะมีคน มาช่วยเหลือ support เรื่องการเงินของคุณนะคะ โดยเฉพาะคนในครอบครัวของคุณเองนะคะ ก็ลองมองมองหาดูนะคะ ว่ากิจการของครอบครัวบางทีก็อาจจะช่วยคุณได้ ถ้าคุณเป็นคนที่มีกิจการที่ทำงานร่วมกันในครอบครัวอยู่แต่เดิมก่อนแล้วเนี่ย คุณสามารถย้อนกลับไปตรงนั้นได้ค่ะ บางครั้งเนี่ยความอึมครึมในจิตใจเนี่ยมันก็อยู่ที่เจ้าชะตาต้องปลดปล่อยตัวเองนะคะ ไม่ใช่ว่าใครจะมาปลดปล่อยให้คุณได้เนาะ กรรมบางอย่างคือเราไปผูกตัวเราเองไว้อะ อืม มันก็ต้องเลือกที่จะแก้เชือกนั่นเอง ถ้ามันเห็นว่ามันไม่ดีกับชีวิตเราอ่ะ มันสุดๆแล้วอ่ะ เรามีความสามารถที่เราจะพัฒนาศักยภาพตัวเองได้ก็ออกไปค่ะ ออกไปพัฒนาศักยภาพตัวเองให้รู้สึกว่าอ่ะต่อให้มันต้องลำบากดิ้นรนนะ แต่เรามีอิสระในการที่จะทำอะไรคิดอะไรเองไม่ต้องอยู่ภายใต้คำพูดเสียดสีของใครอะไรอย่างเงี้ย เราหาด้วยตัวเราเองได้ หามากหาน้อยมันก็คือความภูมิใจ เออ มันก็คือความสุขใจ มันคือความอิสระ ไม่มีใครมาดูหมิ่นดูแคลน ว่าร้ายนินทาอะไรเราอ่ะ อืม มันจะดีกว่าไหม อ่ะ ไพ่มันก็แนะนำมาแบบนี้เนาะ แม่หมอก็พูดตามหน้าไพ่นะคะ ไม่ได้มีความรู้สึกส่วนตัวอะไรเกี่ยวข้องเนาะ เพราะว่าไม่ได้ไปผูกดวงกับใครนะคะ เป็นแค่การเปิดทั่วๆไปอะสุ่มอาจจะไปตรงกับใครสักคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางคนก็อาจจะตรง ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ก็แล้ว แต่ก็รับพลังงานหน้าไพ่แล้วก็รับคำแนะนำจากไพ่ไปนะคะ อืม เพราะไพ่เขากำลังช่วยคุณหาทางออกให้คุณอยู่ อ่ะหนึ่งถ้วย โอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต การเดินทางต่างถิ่นต่างแดนค่ะ ลุยเลย อืม โอกาสดีๆเข้ามา นี่ เอาเงินไปต่อยอดทำธุรกิจเลยค่ะ เงินที่คุณมีเก็บเอาไว้อะ อาจจะมีในระดับหนึ่งถึงแม้จะไม่ได้เข้าขั้นมหาเศรษฐี แต่คุณก็ทนก็ต้องมีมีอยู่แล้วแหละ มีส่วนหนึ่งที่คุณมีเก็บเอาไว้เนี่ย เขาบอกว่าให้คุณ เออ โยกย้ายเลยค่ะ ลุยเลย สิ่งดีๆ โอกาสครั้งใหม่ในชีวิตเข้ามาแล้ว มันเข้ามาถึงคุณแล้ว อืม จะมีคนให้คำปรึกษาคุณที่ดีนะคะ เออ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาให้คำปรึกษาคุณได้ ลองเข้าไปหาเขาดูค่ะ เขาจะมีคำดีๆให้คุณนะคะ เขาจะช่วยปลดปล่อย ปลดปล่อยความทุกข์และความเศร้าหมองของคุณออกได้นะคะ ผู้ใหญ่คนนี้นะ น่าจะเป็นผู้ชายที่ มีอายุเยอะ มี มีคุณวุฒิวัยวุฒิที่พรั่งพร้อม มีฐานะตำแหน่งที่พรั่งพร้อม อาจจะเป็นพ่อม่ายก็ได้นะคะ เอ่อ เป็นคนที่อบอุ่นใจดี อ่า มีเมตตาจิตแล้วก็ให้คำปรึกษากับทุกๆคนได้ดีอะค่ะ คนคนนี้ ลองมองหาดูนะคะ ว่ารอบตัวคุณมีไหม เขาจะมาช่วยปลดเปลื้องพันธนาการความทุกข์ของคุณได้นะคะ เพราะไพ่มันออกมาดีนะคะ ไพ่ที่ไม่ดีมันก็ต้องดูว่าไพ่ประกอบอะ ถ้ามันดีมันก็สื่อในทางแก้ปัญหาที่ดีนะคะ นอกจากมันจะไปผูกกับไพ่ที่มันไม่ดี มันถึงจะสื่อในทางที่ไม่ดี แต่ก่อนหน้านี้มันดีเนาะ ดูต่อนะคะ ดูต่อละกัน อ่า The Death เห็นไหมคะ มันจะจบสิ้นค่ะ มันจะจบสิ้นความทุกข์ ความหมอง ปัญหา ความเศร้าใจนะคะ อืม อืม แม่คุณเป็นคนทำงานเก่ง คุณเป็นคนผู้หญิงที่เก่งค่ะ เก่งทั้งงานบ้านงานเรือนและงานนอกบ้าน เออ เขาบอกว่าคุณออกไปทำงานเถอะค่ะ อืม คุณจบสิ้นในบ่วงกรรมตรงนี้แล้วอ่ะ อืม ไพ่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าไพ่ที่แย่นะ แต่กลับหมายถึงว่าคุณได้จบสิ้นแล้ว มันจบสิ้นจริงๆแล้วนะ คุณต้องปลดปล่อยตัวคุณเองแล้วค่ะ มันถึงเวลาที่คุณจะหลุดจากกรรมตรงนี้แล้วจริงๆ ไปตั้งต้นชีวิตตัวเองใหม่ค่ะ ไปหาเงินตัวเองใหม่นะคะ อืม อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้เนาะว่า อาจจะมีใครล้มเจ็บ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ น่าจะเป็นฝั่งผู้ชายนะคะ หรือเป็นผู้ชายอะ ที่อายุ อาจจะเยอะหน่อยนึงให้ระวังสุขภาพให้ระวังเคราะห์กรรมหนักที่เขาจะมีให้ไปทำบุญให้เขานะคะก็ยังคงตอกย้ำจุดนี้เนาะ เอ่อ เพราะว่ามันมีภัยอันตราย ถึงเคราะห์กรรมหนักเข้ามาเหมือนกับวิญญาณและสัมภเวสีเขามาตามทวงอะค่ะ ก็ยังคงยืนยันเป็นคำเมื่อกี้นี้เนาะเพราะว่าไพ่มันออกมา ออกมาตอกย้ำในจุดนี้ว่าอย่าปล่อยผ่านตรงนี้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณรู้จักที่คุณนับถืออะ เขากำลังมีเคราะห์กรรมหนัก ให้คุณไปทำบุญให้เขานะคะ ให้ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรและสัมภเวสีให้เขานะคะแล้วโชคคุณจะมาเยือนค่ะ อาจจะได้ขายบ้านขายอสังหาริมทรัพย์อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้เนาะคุณอาจจะได้ขายที่ดินขายบ้านแล้วได้เงินก้อนเข้ามานะคะ เออ นั่นเห็นไหม The World ดี เอ่อเราดูถึงตรงนี้ก็พอละมั้งมันจะมีจุดสิ้นสุดการเริ่มต้นใหม่การปลดเปลื้องพันธนาการทุกๆอย่างเลยนะ เรียงไพ่เรียงไพ่ใหม่เนาะมันก็จะเป็นแบบนี้อ่ะ ก็เป็นห้าใบสิบใบเนาะก็ครบไพ่พอดี เนี่ยเห็นไหมคะเขาบอกว่าความหม่นหมองความทุกข์ใจเออบางทีคุณอาจจะโดนทำร้ายร่างกายด้วยหรือเปล่า เอ่อแนวแบบซาดิสอ่ะอืมถ้าเป็นอย่างนั้นคุณต้องรีบรีบออกมานะคะ เจ้ากรรมนายเวรถึงเวลาปลดปล่อยคุณแล้วถ้ามันไม่ได้ไปเกี่ยวกับผู้ใหญ่ของคุณมันก็เกี่ยวกับตัวคุณเองว่าคุณอาจจะ ไม่ไม่ใช่แค่สภาวะจิตใจอะแต่หมายถึงว่าร่างกายอาจจะโดนกระทำด้วย อันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะคะแต่เขาบอกว่าข้อกรรมตรงนี้เนี่ยคุณได้ชดใช้ให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วนะคะ เขาเขาพึงพอใจกับกรรมที่คุณได้รับแล้วอะ แล้วเขาจะปลดปล่อยคุณแล้วค่ะคุณไปทำบุญให้เขานะคะไปทำบุญครั้งใหญ่ให้เขาแล้วชีวิตคุณจะปลดเปลื้องพันธนาการทุกอย่างนะคะคุณจะได้โยกย้ายถิ่นฐานเดินทางต่างถิ่นต่างแดน ทำงานกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ คุณจะได้กลายเป็น working woman นะคะมีการเงินที่มั่นคงมีชีวิตที่มั่นคงที่เป็นอิสระของตัวเองนะคะ สรุปว่าหน้าไพ่ออกมาดีนะถ้ายังไงก็ขอจบคำทำนายสำหรับปีกุนแต่เพียงเท่านี้ ก็ขอขอบคุณทุกการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะยินดีล่วงหน้ากับการที่จะได้ปลดปล่อยข้อกรรมทั้งปวงสู่ชีวิตใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ